พิธีหมั้นดีงามมากเลย ยินดีกับการหมั้นด้วยนะไคลัส ผู้อาวุโสแห่งวุฒิสภา และองค์รัชทายาทที่เข้ามาร่วมวงแบบเนียนๆ มองตาหวานเยิ้มปานน้ำผึ้งเชียวนะ ดูเหมือนท่านดายุกจะได้พบเนื้อคู่แล้ว จากนี้คงไม่มีความโศกเศร้าอีกต่อไปแล้วนะ นี่ฟังอยู่หรือเปล่า ทำไมดูกระวนกระวายแบบนี้ล่ะ อย่างกับสุนัขปวดอึเลย เป็นเพราะคู่หมั้นขอตัวไปอยู่กับน้องชายหรือเปล่า แค่ห่างกันชั่วครู่ก็ไม่สบายใจแล้วเหรอ ฉันมีเวลาทักทายน้องชายของวาเลรีแค่นิดเดียวเอง สวัสดีครับ ขอเวลาอยู่กับท่านพี่หน่อยได้ไหม เด็กนั่นก็คงอยากอยู่กับพี่สาวตัวเองมากกว่าอยู่กับผู้ชายที่เจอกันครั้งแรกมั้ง ไม่ใช่ เด็กนั่นวาดรูปหมีน้อยให้ฉันนะ สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ต้องดูแลเขาอย่างเอาใจใส่มากกว่านี้หน่อยสิ งั้นฉันจะไปทักทายเขาอีกสักหน่อย ท่านดายุกเล่าเรื่องราวความรักอันหวานแหววของพวกท่านให้ฟังหน่อยสิ เรื่องหวานแหวว เดี๋ยวให้เอ็ดวินเล่าให้ฟังแทน ไปกันเถอะวิกเตอร์ หาอะไรนะ ทำไมฉันต้องมาเล่าเรื่องราวความรักอันหวานแหววของคนอื่นด้วยละโว้ย โมเร โมเร ลูกโอเคหรือเปล่า คงจะตกใจมากน่าดู เกือบเป็นเรื่องแล้ว หัวเกือบจะได้รับบาดเจ็บร้ายแรงแล้วนะ ดีที่ปฏิกิริยาตอบสนองไวเลยหลบได้ทัน ไคลัส ขอโทษครับ ผมทำดาบหลุดมือระหว่างฝึกซ้อมนะครับ ผมยังเป็นแค่เด็กฝึกหัดอยู่ ขออภัยที่รบกวนช่วงเวลาแสนสุขนะครับ ขออภัยท่านพ่อกับท่านแม่จากใจจริงด้วยครับ ผมได้ยินมาว่าห้ามทำให้คนแก่ที่น่าสงสารตกใจนี่นา แล้วไม่เคยได้ยินเหรอว่าอย่ามาล้อเลียนคนแก่น่ะ แล้วก็ ขอโทษจริงๆนะ บาดเจ็บตรงไหนไหม มาไม่ ถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ดีแล้ว ทำไมถึงก่อเรื่องเก่งจังนะจริงๆเลย ขอโทษด้วยนะ ก็เด็กวัยกำลังซนนี่ครับ แต่ทำให้ดาบไม้เสียบเข้าไปในต้นไม้ขนาดนั้นได้ คงจะแรงเยอะน่าดูเลยนะครับเนี่ย อีกสิบปีข้างหน้าอาจจะกลายเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปก็ได้นะครับ ดีเลย ทุกคนคะ หนูตัดสินใจแล้วค่ะ มีอะไรเหรอโมเร หนูโมเร วาเธอร์ จะเป็นภรรยาของลอร์ดเวนโล อัศวินผู้แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรค่ะ ขอปฏิเสธ จำอ้าว ผมขอตัว โมเร สุภาพสตรีจะพูดไม่คิดแบบนั้นไม่ได้นะ อย่ายิ่งกว่านั้นพวกเราจะบังอาจทำแบบนั้นกับตระกูลเวนโลได้ยังไง จะทำไมล่ะ ถ้าเป็นคุณหนูผู้กล้าหาญแบบนี้ พวกเราก็ยินดีต้อนรับนะ รออีกสักสิบปีนะ โมเร ถึงจะเป็นเจ้าเด็กนั่น แต่ถ้าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วก็ก็คงมีวันที่ตกหลุมรัก และอาวรณ์ผู้หญิงอย่างกระวนกระวายแน่นอน แต่เพราะคู่สามีภรรยาเดเวโลรุ่นก่อนสูงวัยมากแล้ว จึงจากไปก่อนที่จะถึงสิบปี ถ้าพวกเขายังมีชีวิตอยู่ละก็ต้องให้ดายุกมั่นกับฉันแน่นอน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เรียบเฉย ด้วยใบหน้า อันหล่อเหลาของดายุก ถึงแม้จะเป็นการใกล้ชิดเพียงนิดเดียว คงจะน่าแปลกใจน่าดูถ้าไม่มีเลดี้คนไหน เพ้อฝันและกระโจนเข้าใส่ แกล้งทำเป็นเห็นใจอย่างพอประมาณ แล้วค่อยบอกผู้ช่วยให้กันไว้ ไม่ให้นางเข้ามาอีกดีกว่า เรื่องดันกลายมาเป็นแบบนี้ซะได้ เรื่องดันกลายมาเป็นแบบนี้ซะได้ คงจะเจ็บใจน่าดูสินะครับ น่าเวทนา มาแชน หา นี่คิดว่าฉันมาที่นี่เพื่อรับฟังความเห็นใจจากพวกเธอหรือไง แล้วไม่ใช่หรอครับ หรือว่าจะมาประกาศสงครามครับ ก่อนหน้านี้คุณก็ตั้งใจที่จะทำลายงานเลี้ยงต่อหน้าทุกคนนี่ครับ ถ้าคุณบังอาจคิดที่จะทำให้ท่านพี่ต้องอับอาย ผมก็จะไม่อยู่เฉยแน่นอนครับ เฮปกล้าหาญดีนี่ เจ้าหนู คิดว่าตัวเองมาจากตระกูลเขาก็เลยกล้าแบบนี้สินะ ถึงตระกูลฉันจะเป็นบารอนแต่ก็สนิทสนมกับตระกูลดายุก ไม่ว่าใครอยู่ต่อหน้าคุณก็คงมีความกล้ากันหมดแหละครับ เพราะไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรเลย ว่าไงนะ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะท่านพี่ของผมดูบอบบาง ต่างจากเซเลเนียฮอวินใช่ไหมครับ เคยลองคุยกับเซเลเนียฮอวินบ้างหรือยังล่ะครับ คุณมันก็เป็นแค่คนขี้ขลาดที่กล้าหาญต่อหน้าคนที่คิดว่าจัดการได้ง่ายๆ พี่น้องของฉันเป็นคนดุดันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ใช่นะ เด็กอวดดีอย่างแกเห็นฉันเป็นตัวอะไร ฉันไม่ได้เป็นคนขี้ขลาดอ่อนแอแบบนั้นนะยะ